ล้อตรงล้อตรงครับล้อตรงล้อตรง ล้อตรงครับล้อตรง
พยายามจะให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับนี่คือรถคลาสสิกที่มารวมตัวกันในงาน
ล้อตรงครับล้อตรง
Mercedes-Benz Club Thailand Officially Club of Mercedes-Benz เอ จี ครับ นี่คือการรวมรถคลาสสิกของ Mercedes-Benz ที่มากที่สุด และเป็นการจัดงานครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการไฮไลท์ของงานนะครับ
ครับ
นี่คือ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล Gullwing ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ครับ ประตูปีกนกสุดคลาสสิกครับ ที่ต้องบอกว่าในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่คันจริงๆเจ้าของนั่นก็คือคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะครับ
เจ้า
โดยคันนี้ได้มีการเก็บรายละเอียดรอบคันนะครับ ทั้งภายนอกภายใน ซึ่งมูลค่าของรถคันนี้ต้องบอกว่าสูงมากๆ ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่คือ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล Roadster ครับ ซึ่งคุณสวัสดิ์ก็เป็นเจ้าของคันนี้เช่นกันครับ ต้องบอกว่าเนียบจริงๆ นอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็น สามร้อยห้าสิบ เอส แอล ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
สอง
แปดสิบ เอส แอล ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็อีกหลากหลายรุ่นราวๆ สิบสี่ คัน ซึ่งมารวมตัวกันในงานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นการรวมตัวและหาชมได้ยากจริงๆครับสำหรับ
รถคลาสสิกในงาน Mercedes-Benz Club Thailand ครับ